หูฟัง In-Ear ANC ไร้สายราคาเบาๆ แต่ใส่ฟีเจอร์มาจัดเต็มจนน่าตกใจ ทั้งตัดเสียงรบกวน ANC ซึ่งสามารถตัดเสียงได้ถึง-50 เดซิเบลเลยนะครับเพื่อนๆ หูฟังตัวนี้คือ Oraimo SpaceBuds OTW 630 ครับเพื่อนๆ จะเป็นยังไงลองไปชมกันนะครับ จุดเด่นของ Oraimo SpaceBuds นะครับ อย่างแรกคือจะเป็นรูปแบบ Hybrid ANC ตัดเสียงรบกวนได้สูงสุด -50 เดซิเบลครับ เหมาะกับการใช้งานในรถไฟฟ้า เครื่องบินหรือคาเฟ่เน้นๆเลยครับ เสียงเบสหูฟังตัวนี้ทรงพลังมากๆ ด้วย Heavy Bass Active Driver ขนาด 11 มิลลิเมตร ให้เสียงเบสลึกฟังเพลงสนุก ไม่ว่าจะเป็นเพลงป๊อป EDM หรือว่าฮิปฮอปก็ฟังได้แบบจัดเต็มเลยนะครับ แบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนานนะครับ ใช้งานต่อเนื่องได้นานถึง 11 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้ง เมื่อปิด ANC และสูงสุด 40 ชั่วโมงเมื่อรวมกับตัวเคส รองรับ game mode ด้วยเล่นเกมได้ลื่นๆ เสียงตรงกับภาพยิงปุ๊บได้ยินปั๊บไม่มีdelay นะครับ เชื่อมต่อพร้อมกันได้ 2 อุปกรณ์แบบ Dual Device สลับใช้งานระหว่างมือถือกับโน้ตบุ๊กได้ทันที โดยไม่ต้องกดตัดการเชื่อมต่อนะครับเพื่อนๆ มีโหมด Smart Chat ให้ด้วยนะครับ เมื่อเราพูดกับคนรอบข้าง ระบบจะลดเสียงเพลงและเปิดเสียงรอบข้างให้อัตโนมัติ เป็นจุดที่เจ๋งมากๆของหูฟังตัวนี้ รองรับการแตะสัมผัสแบบ Touch Control สำหรับปุ่มของเขา สามารถแตะเพื่อสั่งงานได้แบบสะดวกมากๆ ตอบสนองไวไม่ต้องกดแรงนะครับ กันน้ำกันฝุ่นระดับ IPX4 และ IP54 ใช้งานกลางแจ้งออกกำลังกาย หรือเจอฝนเล็กน้อยก็สามารถจัดการได้สบายนะครับ ไฟ LED ปรับสีได้ ปรับแต่งให้เข้ากับบุคลิกของเพื่อนๆได้เลยนะครับ สุดท้ายรองรับแอป Oraimo Sound มาให้สำหรับปรับแต่งเสียง ช่วยให้เพื่อนๆปรับแต่งเสียงและตั้งค่าต่างๆ ผ่านตัวแอปได้เลยนะครับ สิ่งที่เขามีมาให้มีอะไรบ้าง อย่างแรกคือตัวหูฟังและตัวเคสครับเพื่อนๆ จุกหูฟังให้เลือกตามขนาดได้ สาย USB-C สำหรับการชาร์จ และคู่มือการใช้งาน สุดท้ายการรับประกันเนี่ยอยู่ที่ 1 ปีเต็มๆ ตามเงื่อนไขการรับประกันของทางแบรนด์นะครับเพื่อนๆ ลักษณะการออกแบบตัวเคสกันก่อน การออกแบบจะเป็นทรงกลมแต่เป็นวงรีนะครับ ฝาเคสมาพร้อม texture แบบระยิบระยับแบบ 4 Illusion ทำให้ดูล้ำสมัยมากๆ และเคสด้านนอกเป็น Metallic Finish ทำให้มีความสวยหรูมากๆ รอบข้างตัวเคสเนี่ยจะมีไฟ LED รอบวงเป็นแบบ Lightning Ring นะครับ ที่สามารถปรับแต่งสีได้ตามจังหวะเพลงหรือสไตล์ที่เลือกผ่านแอปได้เลย ต่อมามาดูที่ตัวหูฟังครับเพื่อนๆ ดีไซน์เป็นแบบ In-Ear นะครับสำหรับตัวหูฟังเป็นแบบก้านยาว ตัวก้านมีพื้นผิวเคลือบสะท้อนแสงทำให้ดูโดดเด่นและดูสะดุดตามากขึ้นนะครับเพื่อนๆ วัสดุของเขาเป็นยังไงครับ ตัวนี้จะเป็นพลาสติกทั้งหมดนะ ตัวหูฟังเนี่ยหนักประมาณ 4-5 กรัมต่อข้างใส่นานๆได้ไม่เมื่อยหูนะครับ เคสชาร์จเนี่ยหนักเพียงประมาณ 40 กรัมเท่านั้น ขนาดโดยรวมถือว่ากระทัดรัดนะครับ สามารถพกไปไหนมาไหนได้แบบสะดวกเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วไมโครโฟนของเขาเนี่ยมีมาให้ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ เป็นแบบ AI ENC ช่วยคัดกรองเสียงรบกวนจากรอบข้างขณะโทรศัพท์หรือประชุมออนไลน์ได้ ปลายสายจะได้ยินเสียงเราคมชัด แม้ว่าจะอยู่ในที่ที่เสียงดังก็ตามก็สามารถจัดการได้ดีมากๆนะครับ ต่อไปลองไปฟังเสียงไมโครโฟนดีกว่านะครับเพื่อนๆว่าจะเป็นแบบที่แฟมบอกไหมนะครับ
เป็นยังไงครับ นี่คือเสียงไมโครโฟนจากหูฟังตัวนี้นะครับ ไมค์จะอยู่ทางด้านขวาตรงนี้แฟมเคาะให้ดูนะครับ เชื่อมต่อง่ายมากผ่านนี่โทรศัพท์เลย เชื่อมต่อง่ายมากนะครับ แล้วแฟมก็บันทึกให้เพื่อนๆได้ชมกัน ลักษณะเสียงจะเป็นประมาณนี้ลองวิเคราะห์กันดูว่าถูกใจกันไหมนะครับสำหรับเสียงไมโครโฟนของเขานะ ทีนี้ลองไป test ในส่วนของการตัดเสียง noise cancelling กันบ้างว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ตอนนี้แฟมเปิดลำโพงด้านหลังดังมากๆนะครับ เป็นเสียงฝนแล้วก็ฟ้าร้อง ไม่รู้เพื่อนๆจะได้ยินดังขนาดไหน ตอนนี้แฟมใช้ไมโครโฟนที่แฟมถ่ายงานอยู่ตอนนี้นะ ยังไม่ได้ใช้ไมโครโฟนหูฟังตัวนี้ ทีนี้มาฟังเสียงไมโครโฟนสุดเทพของหูฟังตัวนี้กันครับ
เงียบกริบ ทำงานได้ดีแบบ ยกนิ้วให้เลย สุดยอดมากๆนะครับ
แนวเสียงของเขาเป็นยังไงครับสำหรับหูฟังตัวนี้เดี๋ยวแฟมจะเล่าให้ฟังนะครับ หูฟังจะเน้นให้เสียงเบสเป็นพิเศษนะครับ เหมาะกับเพลงแนวป๊อป EDM หรือว่าฮิปฮอปเน้นๆเลย เสียงกลางแหลมเนี่ยสมดุลใช้ได้ และการตัดเสียงรบกวนตรงนี้ทำได้ดีมากๆนะครับ อาจจะไม่ถึงขั้นดีมากแบบสุดลูกหูลูกตา แต่ทำงานเต็มประสิทธิภาพตามราคาที่ควรจะเป็นครับ ใช้งานได้ง่ายมากๆ คุ้มกับเงินที่จ่ายไปแน่นอนนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆใช้ระบบ Hybrid ANC ตัดเสียงรบกวนไปด้วย เพื่อนๆจะไม่ถูกรบกวนจากเสียงภายนอกเลยครับ แล้วฟังเพลงได้ฟินมากๆ ตรงนี้บอกเลยว่าแฟมทดสอบแล้วมันคุ้มราคาพอสมควรเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูการใช้งานตัวแอปกันบ้าง เพื่อนๆสามารถโหลดใช้งานแอป Oraimo Sound ได้นะครับ support ทั้ง iOS แล้วก็ Android เปิดมาหน้าแรกดูสถานะแบตเตอรี่ของหูฟังได้แบบ Real Time เลยครับ ปรับเปลี่ยนโหมดระหว่าง ANC Transparency Mode แล้วก็ ANC Off ได้ สามารถปรับ EQ ได้ตามระดับต่างๆ หรือสร้างโปรไฟล์เสียงของตัวเองได้ด้วย ตรงนี้เจ๋งมากๆ กำหนดปุ่ม Touch Button ให้เหมาะกับผู้ใช้งานได้ ไม่ว่าจะเป็นการแตะ 2 ทีหรือ 1 ทีอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ต่อมาคือการอัพเฟิร์มแวร์ครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานและฟีเจอร์ใหม่ๆของหูฟัง บันทึกเสียงแจ้งเตือนได้นะครับ ให้เป็นเสียงของคุณเองเวลาสั่งการ และสุดท้ายคือการปรับแต่งไฟ LED ที่ตัวเคสครับ อยากให้สีเป็นแบบไหนเลือกได้ผ่านตัวแอปได้เลยนะครับเพื่อนๆ ราคามาตรฐานของหูฟังตัวนี้อยู่ที่ 1,500 บาท เป็นราคามาตรฐานยังไม่รวมโปรนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาหูฟัง In-Ear แบบ ANC ที่ฟีเจอร์ครบในราคาจับต้องได้ นี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุ้มค่าที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ ได้ทั้งระบบ ANC ตั้ง-50 เดซิเบล เบสแน่นๆ แอปควบคุมละเอียด และดีไซน์เนี่ยโดดเด่น ใช้งานครบทั้งฟังเพลงเล่นเกมประชุมทำงานได้หมดเลยครับ ในราคา 1,000 ต้นๆ มองจากสิ่งที่ได้ไปยังไงแฟมว่าก็คุ้มครับเพื่อนๆสำหรับหูฟังตัวนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแอปที่หลากหลายมากๆในการปรับนะครับ หรือจะเป็นตัวหูฟังก็ตามที่เบสเนี่ยแน่นมากๆ ลองดูนะครับเพื่อนๆ อย่าลืมนะครับ รายละเอียดทุกอย่างแฟมแปะให้ในส่วนใต้คลิปหมดแล้วสั่งซื้อกันเยอะๆนะครับ สุดท้ายอย่าลืมกด Subscribe ให้แฟมด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ